สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาดูการทำนาหว่านนะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมดินโดยการไถนะครับ ไถกลบไถพรวนนะครับผม อันนี้เราไถพรวนกันแล้วนะครับ เว้าไทยบ่ถ่องพี่น้อง เว้าลาวกันเนาะ ฟังออกอยู่ดอกเนาะ อันนี้เฮาก็ทำการไถไปแล้วนะครับเนาะ อาทิตย์หนึ่งแล้วเฮาก็มาหว่านข้าว นี่ครับ ในข้าว ในเมล็ดข้าวเฮาครับ นี่ครับ เฮาก็ทำการหว่านนะครับ อันนี้เขาเรียกว่านาหว่านนะครับ เฮาก็หว่านแล้วแล้วมื้ออื่น เฮาก็สินำรถไถมาปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้ดินนี่กลบเม็ดข้าวลงข้างล่าง แล้วก็มันก็จะแตกหน่อแตกยอดเนาะครับเนาะ นี่ อันนี้คือนาหว่านครับ นา 4 ไร่นี่ใส่ไปสี่ถุงครับผม นา 4 ไร่ครับ ตรงนี้คือไถพรวนเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ปั่นนะครับผม อันนี้นา 4 ไร่ครับ โอ้ ฮอดปุ้นแล้วครับผม การทำนาหว่านก็ดีคือประหยัดเวลาครับ บ่ต้องรอ คือนาดำ นาดำนี่เราต้องไปไถไปเตรียมแปลงหว่าน เพื่อที่จะรอตกกล้าต้นกล้านะครับ แล้วเราก็ต้องมาไถตรงนี้อีกเทื่อหนึ่ง รอหลกกล้าถอนกล้า แล้วก็ต้องมาดำอีกนะครับ คือทำนาหว่านตัวนี้ก็คือเรียบร้อยเลยนะครับ เราก็ค่อยมาคุมหญ้า คุมน้ำ สูบน้ำใส่เอานะครับ การทำนาหว่านก็ดีอีกแบบหนึ่ง ประหยัดอีกแบบหนึ่ง แต่มีผลเสียก็คือหญ้ามันจะขึ้นหลายครับ เราก็ต้องคอยดูแล ดีกว่ามากกว่านาดำนะครับ นาดำนี่ ดำแล้วแล้วก็สิสูบน้ำใส่เลย มันก็สิงามนะครับ นาดำนี่สิดีครับ แต่สิเสียเวลา สำหรับคนที่มีเวลาทำนาครับ ปีนี้ก็ขอให้นายก ปรับราคาข้าวให้ขึ้นสูงๆ จักหน่อยแหน่เด้อ กิโล 5 บาทบ่เอาเด้อครับ ปีนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อท่านนายก ขอบคุณล่วงหน้าครับผม